ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาพบกันอีกเช่นเคย แต่ก็เป็นการมาพบกันแบบ ตัดคลิปเก่า ให้สั้นลงนะครับ เป็นคลิปรีรันนะครับ เนื่องจากช่วงนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดี ก็ ไปไหนไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพของสะพานเหมืองแร่นะครับ ตรงบริเวณบ้านอีต่องนะครับ อันนี้ตลาดป้ายตลาดอีต่องนะครับ เป็นทางเดินเข้าตลาดนะครับ
ตรงนี้ก็น่าจะเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นป้ายที่
ก็นั่ง
นักท่องเที่ยว มาแล้วก็จะมาเขียนชื่อไว้แล้วก็ ผูกป้ายไว้ที่ราวสะพานทางเดินเข้าตลาด อีต่องนะครับ ภาพที่เห็น นี้ก็จะเป็นฝายน้ำล้นนะครับ นี่นะครับป้ายที่ผูกไว้
ก็หลาย ไม่เคยมา
เต็มราวสะพานทั้งสองฝั่งเลยนะครับ
มาหา
ขึ้นไปถึงด้านบนเลยนะครับ
สวยนะครับสวยงามมากเลยทีเดียว ตลอดทั้งสะพานเลยครับ ออกไปด้านนอกนี่ก็จะไปที่ลานจอดรถนะครับ อันนี้เป็นฝายน้ำล้น เสียงน้ำได้ยินเสียงน้ำไหมครับ
จากด้านในออกมาสู่ด้านนอกเลยนะครับ
เป็นเหมือนน้ำตก
เต็มราวสะพานเลยนะครับ
อ่า
ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณฝายน้ำล้นนะครับ ก็จะเป็น มีปลา เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ช่วงนี้ก็หมอกลงเยอะนะครับ เป็นช่วงฤดูฝน หมอกเยอะเลยนะครับ หมอกเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ นี่ก็เป็นภาพโฮมสเตย์นะครับ นี่เดินเข้ามาด้านในตลาดนะครับ ก็จะมีของขาย มีของกินของใช้ เป็นเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์จากไม้ แกะสลักต่างๆนะครับ ของกิน ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาด้วยนะครับ ช่วงนี้ออกไปไหนไม่ได้ ก็ต้องทำคลิปมารีรันนะครับ ขอบคุณนะครับที่ ติดตาม แล้วพบใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ